มีหลายคนถามผมว่าจะเป็นนักกีฬา e-sport ได้ยังไง คำตอบเดียวที่ผมจะให้ได้คือ ฝึกฝน เรียนรู้ และลงมือทำ และนี่คือ Become a Pro
เกม Free Fire ครับเป็นเกมที่ค่อนข้างไวครับมีการปะทะกันบ่อยครั้งด้วยระบบของเกมที่ออกแบบมาทำให้ทุกคนเนี่ยยิงได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดครับคือความว่องไวและ skill play ของตัวผู้เล่นครับใครที่สามารถยิงศัตรูได้ก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะครับ เกม Free Fire ต่างจากเกมอื่นยังไงต้องบอกว่าถ้าเทียบกับเกม Survivor ประเภทอื่นๆเกม Free Fire เนี่ยค่อนข้างที่จะมีการปะทะกันบ่อยการเล่นในระยะประชิดซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นจุดเด่นของเกมเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือว่าการตั้ง ice wall เพื่อจะปะทะกันในระยะประชิดปัจจัยที่จะทำให้ชนะในเกมนี้ครับคือการสื่อสารที่มีระบบระเบียบค่อนข้างที่จะพร้อมครับทักษะสำคัญที่ควรจะฝึกของผู้เล่นที่จะย้ายเข้ามาเล่นเกม Free Fire หรือเริ่มเล่นใหม่ครับการเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญรวมถึงการใช้ทรัพยากรต่างๆในตัวเช่น ice wall ระเบิดหรือแม้กระทั่งตัวการใช้ยาเพื่อเพิ่มเลือดตัวเองเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากครับ เราจะพูดกันถึงเรื่อง mindset หรือความคิดนะฮะสำหรับการเล่นเกมเกมนี้ครับต้องบอกว่า mindset มีความสำคัญกับเกมนี้มากจริงๆต้องยอมรับว่า King of Gamer Club ใน Pro League Season หนึ่งเนี่ยแพ้จบอันดับ สิบสองเนี่ยด้วย mindset ล้วนๆเลยการที่เราหัวร้อนไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมอะไรก็ตามนะครับพอมาอยู่ที่เกม Free Fire เนี่ยถ้าเราอารมณ์เสียแม้แต่นิดเดียวหัวร้อนใส่เพื่อนทำให้อารมณ์ของเพื่อนทั้งทีมเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่กล้าเล่นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้เลยครับเพราะว่าการสื่อสารไม่ดีอ่ะ position หายไปเพื่อนไม่รู้ข้อมูลรวมถึงเพื่อนจะไม่กล้าเล่นเพราะว่าโดนด่าเยอะๆครับกำแพงสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ครับผมต้องยอมรับว่าเกมเกมนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นเกมที่เล่นได้ง่ายเพราะว่าตัวเป้าเนี่ยสามารถล็อกทางด้านของศัตรูแล้วก็ยิงได้ง่ายต้องมานั่งดูกันว่าคุณจะยิงยังไงให้ศัตรูตายก่อนเพราะว่ามันล็อกทุกคนนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องมาฝึกฝนครับรวมถึงการเคลื่อนที่ต่างๆให้ไม่สามารถยิงโดนได้อันนี้คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของตัวเกม Free Fire ครับ ซึ่งที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ครับคือภาพรวมของเกม Free Fire ครับและที่สำคัญครับถ้าอยากจะเก่งในเกม Free Fire จิตใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณโดดไปเจอใครคุณอย่าหนีครับถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้นคุณต้องสู้แม้ว่าคุณจะสู้ไม่ได้ครับ
อย่างที่ทราบกันว่าเกม Free Fire เป็นเกมยิงครับ ภาพรวมของเกมเป็นเกมที่ค่อนข้างจะไว basic พื้นฐานอย่างแรกเลยคือการ setting ครับ Red Dot คูณสองคูณสี่ยกตัวอย่างเช่นเวลาไปแข่ง เราต้องใช้โทรศัพท์กลางเนี่ยครับ เราต้องไป setting ใหม่หมดเลย มันไม่ใช่ setting ที่เราเซตไว้เล่นทุกวัน